เอาพี่น้องผมมาผมมาพอกันเหมือนเดิมคือเก่ากับบ่าวมี่แล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ มาหาบ่าวเอ็ดพี่น้องผม แล้วก็เพีย เพียใหม่ๆแล้วก็คุณบอไปยังโลนี่
โลหนึ่ง
โลหนึ่งเต็มเต็มๆเนาะครับเนาะ สุกเราไปเขานั่นน่ะ
บ้านสุก
เพราะนั้นสุกว่าท่านหนึ่งบ่
สุกลงบุบัด
ดังดังไฟยังไง
สิไปซอย
สุก สุกละ
<laughs> สิไปซอยสิไปซอย ใหญ่แน่ยนบ่นี่
ก็ธรรมดาอยู่
ธรรมดาอยู่เพราะว่าเบิ่งเอาเบิ่งงัวน้อยงัวใหญ่เอาเบิ่งตัวนี้ได้พี่น้อง
มันบ่ขยัน ก็ลม
น่าจะแปดหมื่นอยู่ดอก
หมื่นกว่าบาทแล้ว
หมื่นกว่าบาทตัวนี้แต่ผู้ใดสิเอาเครื่องอ่าในไปขัวต้องมาเอาตอนนี้คือยังบ้ามีมานี่ปึ๊บบ้ามีก็เรียกไว้พี่น้อง กินน้ำขาดเดียวตะเลียงมากมาก เฮ็ดซีนขัว ยังซีนบ้าวเอ็ดหมู่บ้านเอิ้นหมู่มากิน ที่เจ้าให้อ่าคาลายนั่นโอ้ยเขาเสียบหลายไหม กินกันแบบกินกันเบิดน่ะไป
เดี๋ยวห่อนบ่
แม่น แนวขัวก็มาเด้อพี่น้องเด้อแนวขัวต้องใส่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่าตัวนี้ ตัวนี้พี่น้อง ไปขัวแล้วก็ควรจะเป็นตัวนี้นำนี่นี่ เด็ดแน่นอนพี่น้องผมขัวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ใส่ตัวนี้ตัวนี้เข้าไปอีกโอ้น้ำลายเหี่ยพี่น้อง
มาใส่ใส่ทุกอย่างเงินบ่บัดนี้
เอามา เออใส่ <laughs> เอาสันงามๆแสดงงัวบ่ใหญ่หลายนะจะเป็นงัวนุ่มๆพี่น้อง เป็นงัวนุ่มงัวสาวเนาะครับเนาะสัน อืม สันพี่น้องผม สัน เสืออยู่ใส่เสือมื้อนี้
เสียไม่เหลือเสีย
เสือบ่เหลือเข้าไปตาเอาอยู่เขียงแม่นว่า
เขาเจ้าว่าจองไว้แต่ว่า
อืมเขาเจ้าน่าจะไปเอาอยู่เขียงลักษณะนี้แล้วเฮาได้ก้อนต้นๆอยู่พี่น้อง เฮาได้ก้อนต้นๆอยู่บ่น่าจะมีปัญหา เอาคุณแม่ก็มาเหมือนเดิมคือเก่า
จ้ามาเหมือนเดิม
มาเหมือนเดิมคือเก่าอ่าปลาท่องโกมันฮ้อนบ่ล่ะเย็นนี้
โอ้ยสุดยอดแล้วล่ะ
อืมเราว่าสุดยอดว่าซั่น เราว่าสุดยอดทอดใหม่ๆ
ทอดกับ ทอดกับดีบ่ต้องเป่าบ่ต้องเป่า
อืมใหม่ๆเลยพี่น้อง
จ้า
คุณแม่แล้วบ่บอกลองเบิ่งจักเที่ยเฮาก็ต้องย่างไกลไปก่อนเดี๋ยวบาดเฮาย่างกลับมาเฮาก็มาเหยาะใหม่พี่น้องผม
เอาลองโลดลองโลดลองโลด
อืม เอาบอกว่าลองโลดแม่นบ่อืมจังลองพี่น้อง
เปิดเปิดให้เลยเปิดให้เลยล่ะ
อืม เปิดให้เลยเนาะพี่น้องเนาะเอาปลาแดกคุณแม่ เศร้า ห้าสิบ ปลาแดกหอมลาว สม น้องไม่สมบ่นี่ น้องไม่สมพี่น้องผมต้องมาพี่น้องตอนนี้ตีหาเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ตีหาเครื่องยังมืดๆอยู่เด้อเดี๋ยวบ้ามีปิดแฟลชให้เบิ่งอ่า ตีหาเครื่องยังมืดๆอยู่ อืม แต่ว่าท้ายแบบนี้ก็ดีคือกันเด้อพี่น้องบัดเปิดแฟลชปุ๊บมันคือแจ้งหลายเอ้า ใส่หม้อแบตเอาก็ได้ตัวกะล่าอันนี้ บุ้ยผักร่วมเพิ่นคู่เมืองมาพัฒนาเถอะพี่น้องปกติสิบ่มีใบอันนี้ดิ นี่เพิ่นมีให้พร้อม บุ้ เด็ดแต่ว่าแน่นอนแน่นอน ประเภทลาบนี่บ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังหลายแล้ว ผักกะแยง ห้าสามถุงห้าสิบคือเก่าเหมือนเดิมเนาะแม่ค้าเนาะ
แม่นจ้า
อืม สามถุงห้าสิบคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องผมเอาบรรยากาศมืดๆจังน้อยมาฝากเด้นี่ อืม พวกพอออกมาส่งแม่ออกก็ต้องถ่ายอยู่จังซี่ อืม อ่ะ เห็นบ่บรรยากาศงามๆแนวนี้หาที่ใดได้พี่น้องผมนี่ อืม อืม เห็นบ่ ไป ไปกัน ดังไฟฝิง อุ้ยปลา ปลาเอียบแล้วเนาะครับเนาะนี่
จ้า
เพิ่นเอียบแล้วเรียบร้อย
ปลาคอ
อันนี้กับปลาคอ
ปลาแค่ก็มี
โลเท่าไหร่ล่ะตัวพอดีพอดีปน
อันนี้โลละร้อยจ้า
อืมโลละร้อยตัวพอดีปน
พอดีปน หกตัวเจ็ดตัวฝุ่น
มันก็ได้ประมาณพุ่นล่ะครับหกเจ็ดตัวอีหลีละมันสิได้โล สิไปป่นขาย สิเอาไปป่นขายคุณแม่นี่
ขายอย่างนี้ล่ะกูขันสมพักหมอหนึ่งก็ไปป้นให้เขากินตัว
อ๋อ
บอกมาขายดี ก็อยากสมพักดิ
อ่าเขาอยากสมพักเขาก็เลยถือโอกาสเอาป่นปลามานำอืม อืม อืมเขียงหมูเมนูกระไตไอ้นี่อยู่หุ่น บรรยากาศดังไฟฝิงพร้อมเด็ดคักบ่บ้านบ่มีมีฮอดกองไฟให้ดี อืม ปิ้ง ปิ้งตับ ปิ้งตับปิ้งไส้กรอกปิ้งวิญญาณไก่ ปิ้งเข้าไปพี่น้องผม อืม กับคุณพ่อตึงของเฮาเหมือนเดิมคือเก่าตลาดเช้าๆบรรยากาศมันก็ต้องเช้าแนวนี้อันนี้หยังเนี่ย ปนโอ้ ซุปบักมี่พี่น้องผมซุปบักมี่คุณแม่เป้ เข้าทางลองส้มพัก
พระอีตู้บังข้าวหลาม
บังข้าวหลาม บังจังสีไหม อืม
เก้าบาท
อืมสามบาทได้สองบัง อันนี้ก็ข้าวจี้เหมือนเดิมคือเก่าเนาะป่าเนาะ อืม
ที่ไว้อยู่อัน
อืม
กะติกกะมี
อืม หอมหอมท่าไข่พี่น้อง อืมจี้แล้วก็มีเบิดข้าวเดียวเด้นี่เดี๋ยวคนมาย่างก่อนมื้อนี้บ่แม่นวันศีลแม่นบ่ครับนี่ แม่ค้าบางท่านก็บ่ทันมานี่ มื้อมื้อวันศีลมื้อใด
มีวันนี้
เอาวันศีลมื้อวานบ่ ก่อน ร้อยร้อยเจ็ดไก่งามๆพี่น้องไก่งามๆนุ่มๆอืมของคุณพ่อบ่ อืมคุณพ่อสมพัก สมพักผักขมอีหยังนี่โอ้โหมันต้องมาหาหอดขั้วเลยเฮา
มึง
ตำขั้วแม่ใบเลย
มึงได้ว่าบาทนี่หนู
หนูว่ะบ่ทันได้บ่ทันได้เสียวเหยียบได้เหยียบได้มันแล่นก่อนเหยียบนี่ยิ่ง
กูว่าได้
มันแล่นก่อน
กูว่าได้ขายแล้วก็คมกูหา
อู้หน่อไม้
อู้ทำไมล่ะจำนี่เดียว
ผักขมบ้าผักขมบ้ามีเน่าแล้ว ครับ สวัสดีครับ เอาไปแซ่ตู้ไว้หามือนี่บ่ท่านได้จักตัวอยู่หนูซื้อผักขมไปบัดมือบ่มีผักขมจังไดมันก็มาคือได้ดีแท้ โพดเลียใช่บ่ครับ โอ้ย ก็สิลวกกินซื่อๆก็จักสิลวกกินจังไดไอ้เมนุษย์ อืม โอ้ยตับพี่น้องสิเอา
นั่นเกี่ยง
ตับเมนุษย์ไปใส่เบ็ดแม่นงามเลย หมูน้อย
เนี่ย
หมูน้อยเบิ่งก็ออก
หมูหน่อยหมูบ่ไหลนำ
อืม หมูน้อยเมนุษย์ เด็ดแน่นอนพี่น้องผมอืม ก้อยพี่น้อง เห็นยงสีเสียว่าพี่น้องข้าวเดียวเด้นี่เพิ่นบ่ทันได้ยงพอแจ้งมาพอออกแม่ออกเพิ่นมาใส่บาตรข้าวเดียวบาตรมาหุ่มคือจังเราแจกฟรีนี่ พอสิมาตอนตอนคนหลายๆเนาะพี่น้องเนาะหุ่มจับนั่นจับนี่เฮาก็ ปั๊บไปเรื่อยจังซี่พี่น้องเป็นจังใดพี่น้องว่าเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเทศให้เบิ่งเดี๋ยวสิจัดให้เบิ่ง อืมสู้นี่เป็นลูกสูบจังสันจังซี่ให้เขาจะเอาไปบ่แม่นด อืม ไปมาทุกวันอังคารคันทุกวันอังคารยามมื้อเช้ามาเจอเมนูตะตีสี่ คันวันอาทิตย์ยามมื้อเช้าไปเจอเมนูตีห้าอยู่บ้านโคกกลาง คันวันอังคารบ้านสร้างๆบ้านบ้าวมี เห็นจังสี่อย่าว่าเราขายบ่ได้เดี๋ยวตอนกลับมาเดี๋ยวถ้าเบิ่งกันอาเซียพานาแพ้เฮามีเนาะครับเนาะอืม ผลหมากลากไม้มีไปใส่ซะ ทอด เอามันมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดส่งท้ายปีเก่านี่จะบ่จักเฮ็ดโรงทานเลยบ่แม่ยายนิว ก็จะแจกคนไปซะตีล่ะนี่ผู้ใดสิกินก็กินไปก่อน อืม
คือสิม่องแล้วกินก่อนหมู่
อืม
งานบ้านนี้บ้านนี้
อ่ะพี่เขาจี้เขาไปทางพี่ นี่บรรยากาศนี่นี่ได้ไปฟ้าไปหาเจร้านก่อนเดี๋ยว เอฟ ซี เราสิมาหลาย อันนี้เป็นอีหยังบ่บ่ฮู้พี่น้อง อืมบะหมี่ บะหมี่ อืม ไข่ ไข่ไก่ออร์แกนิกเรามีแตะหน่วยบักเอฟเนาะบ่บ่ต้องยากไปว่าเบอร์นั่นเบอร์นี่แม่นว่าเจร้านขายมากคะๆมาร่วมในนี้เนี่ยมันได้ฟิวแจ๋วอีหลีเจ้านี่
อันนี้คะเลยเนี่ย
ครับ
สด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 จากฟาร์ม
ถูกต้องครับค่าใส่บ่ต้องไปคิดยากว่าเจ้าสิได้หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ได้คู่คนเนาะครับเนาะ
อืมได้ทำกันเบิด
อืม
ได้หยังมาค่อยส่ง
ฮะ
ได้หนูบ่ ได้
ว่าข่อยไปแท่งปลาเอาอยู่ขวางนั่นล่ะมันรถโอ้ยมันสมัวข่อยสั่นข่อยมื้อคืนข่อยเฮ็ดฟ้าวๆด้ามมัน
ได้ได้ปลาหยัง
มันบ่ถึงปลาตัวใหญ่มันได้แต่ตัวนี้น้อยกว่าบ่มือนี่เด้เจร้านนี่
เอียนบ่ยัน
บ่บ่อ้ายบ่มีหรอก
เรียนมันสิขึ้นยาม
อืม
ไปแท่งเอานะ
เอาลั่นเด้อไปคันอยากได้เอียน
เล็กนี่คือเก่า
ดีดีแม่อยู่แม่
อืม หน่อไม้อ่าผักขี้เหล็กลวก แล้วก็คุณแม่เขาก็มาเนาะครับเนาะ
ก็มาค่ะ
ผักงามๆหน้านี่ก็ต้องผักบัวน่ะผู้ใดมักขั้นสมผักบัวนี่หีบเอาไปพี่น้อง คุณแม่ล่าเฮาเอาถุงเท่าเล็กน้อย มาขายได้นี่ อืม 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 หอมเหิมน้ำปลาแดกสิริพรกับมาตัวพี่น้องนี่ อืม ไปจบอยู่ใส่เฮาเดี๋ยวถ้าพ่อค้าแม่ขายอีกสักครู่เฮาจัง เฮาจังย่างไม่เดี๋ยวคนสิเต็มบริเวณนี้พี่น้องพอฮอดเวลาใส่บาตรคนสิเต็มนี่ตอกโป่งปึ๊บเขาเจ้าใส่เขาอัตโนมัติพี่น้องสุกบ่สุกโพบ่โพเนี่ยคู่เพิ่นบ่ตีดอกพี่น้องเพิ่นก็ต้องกินคือเก่านะครับเนาะ
จ้ะจัดเลยจ้ะบ่าวมี่จัด
ครับผมขอบคุณครับ กินข้าวโพดจกได้กว้างนี่ข้าวโพดอุ้ยบ่กินดอกไม่ออกซ้อมมือเด้ อ่าพี่น้องผม จังไดเฮาจุฮือลาบมื้อนี้
ลาบบ่
แล้วแต่บ่าวเอ็ดคันลาบก็สิไปเฮ็ด
ลาบ
น้ำลาบแซ่บๆมาให้บ่าวเอ็ดเลย
ลาบ
คันจุก็สิไปเฮ็ดน้ำลาบน้ำจุแจ่วแซ่บๆมาให้บ่าวเอ็ดเลย
ลาบ
มันมีผู้ถามผมอยู่เด้ถามเราเด้ว่าอยากร่วมหุ้น น้ำลาบบ่าวมีไปขายเฮ็ดจังได๋สิได้ลงทุนกันว่าซั่นก็ผมก็บ่ฮู้ว่าช่องทางจังได ปรึกษาบ่าวเอ็ดนำเอานำบ่นี่คันเว้าเฮ็ดอีหลีบ่ได้เว้าเล่นเด้นี่
เอาไปเอาให้ไปขายใส่ละคือ
เขาสิขายในอีหยังเขาเอิ้นว่าราชดาที่ช้อปปี้จักอย่างแม่น ก็แล้วแต่มันต้องมาคุยรายละเอียดกันล่ะเอาจริงเอาจังเขาต้องคุยรายละเอียดกันเอาพี่น้องผมขอบคุณทุกไหลทุกซับทุกการที่กระตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมนี่ล่ะบรรยากาศเศร้าๆอ่าบ้านบ้าวมีวันอังคารบ้านสร้างตำบลไผ่อำเภอไส้มูลจังหวัดยโสธรพ่อค้าแม่ขายเข้ามาได้พื้นที่ยังว่างเหลืออยู่ประมาณยี่สิบ สามสิบท่านเนาะครับล็อกเฮายังยากอ่าล็อกเฮายังว่างอยู่เพราะฉะนั้นฟ้าวมา เพราะว่าคันพ่อค้าแม่ขายมาหลายลูกค้าก็ต้องหลายน้ำลูกค้าหลายพ่อค้าแม่ขายก็ต้องหลายน้ำพี่น้องผมต่างฝ่ายต่างเกลือหนุนจุนเจียกันไปเนาะพี่น้องเนาะอืม ไปโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ แตงก่อนอำลาพาจากไปแตงสันแม่นว่านี่เขาเอิ้นว่าแตงสัน
ไข่ออกมัน
ฮะ
เอามัดไข่มันออกมา
อืม
เอ้แต่งจักเดียวมีอะไรแต่งมา
บ่มีเวลาแตงแม่นว่า จัดไปบ่าวเอ็ด มีดคมก็สิถามผลบอลกับบ่กล้าเพราะเราเป็นแฟนผีตัวพี่น้องมื้อนี้เนียนใส่เสียบาซามาเห็นบ่นะ ก็บ่ได้ว่ากันพวกข้าบงข้าบานพี่น้องผมไปนาไปเซเว่นว่าสิไปซื้อน้ำเย็นๆกินโอ้ยเต็มหน้าเซเว่นอยู่พี่น้อง อืม